เรื่องรักนี้เป็นหน้าที่ดำเอง โดยหนูมา บทที่สอง ก้อนถ่าน ข้อความที่น้องสาวโทรมาบอกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ทำให้ชื่นชนกใจหาย เจ้าของข้าวเหนียวดำ หรือชื่อที่ถูกตั้งตั้งแต่เกิดว่าก้อนถ่าน ติดต่อมาทางพ่อเธอ ที่จริงเขาติดต่อมาเป็นเดือนแล้ว ทั้งแสดงความเห็นไว้ในโพสต์ตามหาเจ้าของหมา และส่งข้อความหาพ่อเธอโดยตรง แต่เพราะพ่อเธอไม่ค่อยสนใจเล่นโซเชียล หลังจากเธอรับหมาน้อยมาแล้ว พ่อก็ไม่ได้ดูโพสต์นั้นอีก กว่าจะมาเห็นว่ามีคนติดต่อเข้ามา เวลาก็ล่วงเลยมาเป็นเดือน
คนที่ติดต่อมาเขาชื่อคุณเมธา แต่เขาว่าเจ้าของเป็นเจ้านายของเขา ชื่อคุณดวิดจะมารับด้วยตัวเอง เขาส่งรูปมาให้ดูด้วย หล่ออะแม่ชื่น เขามารับหมาแล้ว บอกด้วยนะ ว่าตรงปกหรือเปล่า
วางสายจากน้องแล้ว ชื่นชนกนั่งนิ่งอยู่พัก เธอยอมรับว่าใจหาย เพราะหลงรักเจ้าหมาแสบเข้าไปแล้วเต็มหัวใจ และไม่ใช่แค่เธอ โมจิเองก็รักข้าวเหนียวดำด้วย แล้วถ้าต้องส่งคืนไปให้เจ้าของเดิม น้องชายเธอจะเสียใจแค่ไหน นอนพลิกไปพลิกมาอยู่ค่อนคืน เธอจึงนึกได้ว่าน่าจะต้องคุยกับคนที่จะมารับขอหลักฐานเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นเจ้าของตัวจริง แม้จะยังคิดไม่ออกว่าจะมีใครมาแอบอ้าง เป็นเจ้าของลูกหมาพันทางสักตัวไปเพื่ออะไรก็ตาม ชื่นชนกตัดสินใจโทรหาคนชื่อดวิดตามที่น้องสาวให้เบอร์มาตั้งแต่ช่วงสาย
สวัสดีครับ
ปลายสายรับตั้งแต่เสียงเรียกดังเพียงครั้งเดียวเหมือนรออยู่แล้ว คุณดวิดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่คุณชื่นชนกหรือเปล่าครับ น้องสาวคุณให้เบอร์คุณไว้
ใช่ค่ะ ฉันจะโทรมาเรื่องข้าวเหนียวเอิบ ก้อนถ่านนะคะ
สักห้าโมงกว่าๆผมจะเข้าไปรับหมาที่บ้านคุณ สะดวกไหมครับ
เอิบ เธออึกอัก กำลังคิดว่าควรจะพูดเรื่องขอหลักฐานความเป็นเจ้าของอย่างไร ถึงจะไม่ดูเป็นการเสียมารยาท ขอโทษนะคะ ฉันจะแน่ใจได้ยังไงว่าคุณเป็นเจ้าของหมาน้อยตัวนี้จริงๆเขาส่งเสียงถอนหายใจเบาๆมาตามสาย
จริงๆ ผมไม่ใช่เจ้าของเจ้าก้อนถ่านหรอกครับ มันเป็นหมาของหลานสาว แต่ตอนนี้หลานสาวผมกำลังพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บ แกไม่สะดวกเดินทางมารับด้วยตัวเอง ผมเลยมารับไปให้
ชื่นชนกเงียบ จะย้ำต่อเรื่องขอหลักฐานก็เกรงใจคนที่เพิ่งคุยกันครั้งแรก
เอาแบบนี้แล้วกันครับ ผมจะเข้าไปที่บ้านคุณ แล้วจะวิดีโอคอลหาหลานสาว ให้แกได้ทักทายกับเจ้าก้อนถ่าน คุณจะได้แน่ใจว่าหลานผมเป็นเจ้าของหมาตัวจริง
แบบนั้นก็ได้ค่ะ เธอจำใจตอบรับ ยังคิดอยู่ว่า พรุ่งนี้เมื่อน้องชายมานอนค้างด้วย แล้วไม่เห็นเพื่อนสี่ขา น้องเธอจะเป็นอย่างไร สี่โมงเศษ ชื่นชนกเทอาหารเม็ดให้ข้าวเหนียวดำ แล้วขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัว กลับลงมาอาหารที่เทให้หมดเรียบ เจ้าตัวเล็กนอนหมอบรออยู่หน้าประตูบ้าน เธอหยิบชุดสายจูงที่มีสองชิ้น คือส่วนที่สวมเข้ากับขาหน้า มีล็อกตรงกลางหลังและสายจูง แต่กว่าจะสวมเข้ากับตัวได้ เล่นเอาวิ่งไล่กันจนเหนื่อย ก็รู้อยู่แล้วว่าต้องใส่ ถึงจะออกจากบ้านได้ ทำไมไม่ยอมให้ใส่ง่ายๆนะเหนียวดำ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ บ่นไปแล้ว เจ้าตัวแสบจะสนใจก็หาไม่ วิ่งวนรอบตัวเธอ กว่าจะล็อกสายจูงเข้ากับส่วนที่สวมกับตัว ก็เหนื่อยกันอีกรอบ ชื่นชนกส่ายหัว มองสภาพรุ่งริ่งของสายที่รัดตัวหมาน้อย สายจูงชุดนี้ เธอเพิ่งซื้อเมื่อตอนเอาตัวข้าวเหนียวดำมาจากบ้านสวนที่จันทบุรีนี่เอง แค่ลืมถอดออก หลังจากจูงกันออกนอกบ้าน ทิ้งไว้ทั้งคืน ตื่นมาก็ถูกแทะจนขาด เธอเลยใช้เทปสายกระเป๋าที่มีอยู่มาปะไว้ ที่จริงแล้ว เจ้าตัวเล็กมีปลอกคอสวยๆที่ติดมาด้วย แต่มาอยู่บ้านเธอไม่ถึงสองเดือน ตัวโตขึ้นจนสวมของเดิมไม่ได้แล้ว เธอจึงถอดออกแล้วเก็บไว้ เพราะเห็นว่าสวยดี แต่ถึงปลอกคอนั้นจะยังใส่ได้ เธอก็ยังเลือกสายรัดแบบสวมทั้งตัว เพราะเสี่ยงกับการบาดเจ็บน้อยกว่าแบบที่ล็อกที่ปลอกคอ จูงกันออกนอกบ้านได้พักเดียวก็เกิดเหตุ เมื่อข้าวเหนียวดำมุดลอดใต้โต๊ะม้าหินอ่อนของเพื่อนบ้าน สายที่รัดตัวไปขัดกับโต๊ะจนหลุดออกจากตัว ชื่นชนกใจหายวาบ เมื่อเจ้าตัวแสบที่ไม่มีเครื่องพันธนาการ วิ่งเร็วจีไปทางบ้านสุดซอย บ้านหลังใหญ่ที่เลี้ยงแมวไว้หลายตัว และชอบเปิดประตูรั้วบ้านทิ้งไว้ หญิงสาวทิ้งสายจูงไว้ แล้ววิ่งเร็วจีตามไปจับตัวหมาน้อย กลัวเหลือเกินว่าจะก่อเหตุกัดแมวเพื่อนบ้านจนทำให้มีปัญหากัน ที่ผ่านมาเจ้าตัวดีไม่เคยญาติดีกับแมวตัวไหนเลย เห็นทีไรก็พุ่งเข้าใส่ ราวกับแค้นกันมาแต่ชาติปางไหน แต่โชคดีที่ยังเป็นหมาเด็ก เธอจึงยังพอรั้งสายจูงไหวอยู่ เธอวิ่งตามไปทันที่หน้าบ้านหลังใหญ่ ใจหายวาบเมื่อเห็นประตูเปิดอยู่จริง ทั้งร้องเรียกและวิ่งไล่กวด เกือบจะคว้าได้หลายหน แต่ขนที่มันลื่นทำให้หลุดมือไปตลอด เธอเหนื่อย แต่ข้าวเหนียวดำดูสนุกสนานมาก มันวิ่งล่อหลอกบ้าง หยุดหันมองเธอบ้าง คล้ายจะล่อให้วิ่งไล่ตาม ชื่นชนกตัดสินใจหยุดยืนรอ ตั้งใจว่าจะดักจับตอนที่มันวิ่งย้อนกลับมา แต่เธอประเมินความไวของหมาน้อยพลาดไป ตอนที่มันวิ่งกลับมาเฉียดใกล้เธอนั้น เธอก้มตัวลงคว้าไว้ คิดว่าจับตัวได้แล้วแท้ๆ แต่กลายเป็นว่าตัวหมุนคว้าง แล้วล้มกลิ้งลงมาบนพื้นถนน งงอยู่พัก ชื่นชนกก็พยุงตัวลุกขึ้น เธอรู้สึกขัดยอกไปหมด แต่ที่เจ็บมากที่สุดก็คือนิ้วโป้งเท้า มันคงจะขูดกับพื้นถนน ตอนเธอพยายามคว้าเจ้าตัวดำ เธอยังไม่รู้ว่าอาการหนักแค่ไหน เพราะเลือดเยอะจนมองไม่เห็นบาดแผล เมื่อมองไปที่บ้านซึ่งอยู่ห่างไปสามหลัง เพื่อมองหาเจ้าหมาน้อย เห็นผู้ชายคนหนึ่งปิดประตูรั้วบ้านที่เธอเปิดอ้าไว้ เธอหวังว่าเจ้าตัวดีคงกลับเข้าบ้านไปเรียบร้อยแล้ว ชื่นชนกเจ็บเท้ามากจนอยากร้องตะโกนออกมา แต่เธอทำได้เพียงพยายามเดินกระเพลกกลับบ้านตัวเอง ไม่ได้คาดคิดว่าผู้ชายคนนั้นจะเดินเร็วรี่เข้ามาหาเธอ
คุณชื่นชนกเป็นอะไรมากไหม
เมื่อเห็นหน้ากันชัดๆ จึงรู้ว่าเป็นคนที่นัดเธอไว้นั่นเอง คุณดวิดใช่ไหมคะ เธอมองหน้าเขาได้พักเดียวก็ต้องเสหันไปมองทางอื่น หล่อวัวตายควายล้ม เป็นอันตรายต่อหัวใจสาวโสดจริงๆ เบ้าหน้าฟ้าประทานที่แท้ทรู ทั้งสูงใหญ่ทั้งขาว หล่อจริงอย่างที่น้องสาวเธอบอกมา
ใช่ครับ คุณเป็นอะไรไหม
เขาถามย้ำ เจ็บค่ะ
เลือดออกเยอะมาก ผมว่าเล็บอาจจะหลุด ไปหาหมอเถอะ
เขาขยับตัวเข้ามาใกล้
ขออนุญาตนะครับ
เขาก้าวเข้ามาพยุงแขนเธอ ชื่นชนกสูดลมหายใจเข้าลึก พบคนหล่อตัวหอมและใจดีหนึ่งอัตรา เปล่าหรอกนะ เธอไม่ได้พูดออกมา ได้แต่คิดอยู่ในใจ สิ่งที่พูดออกมาคือเรื่องธุระล้วนๆ ข้าวเหนียวดำอยู่ไหนคะ
ใครนะ
เออ ฉันหมายถึงก้อนถ่าน
อ๋อคุณเรียกเจ้านั่นว่าข้าวเหนียวดำเหรอ
ก็ฉันไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไร ที่ปลอกคอไม่ได้ติดชื่อไว้ เห็นตัวดำแบบนั้นก็เลยเรียกข้าวเหนียวดำ
ฟังชื่อแล้วหิวเลย
เขาพูดกลั้วขำ ตอนนี้ทั้งสองคนเดินมาถึงประตูรั้วบ้านเธอแล้ว ชื่นชนกมองเข้าไปด้านใน เจ้าตัวดีนั่งลิ้นห้อยมองเธออยู่ในบ้าน
คุณคงต้องไปหาหมอ
เขาพูดมาจากตรงหัวเข่าของเธอ อุ๊ย คุณ ทำไมลงไปแบบนั้น แบบนั้นที่ว่าคือเขาคุกเข่าลงข้างหนึ่ง แล้วก้มมองเท้าเธอ ชื่นชนกรีบถอยหลัง แต่เพราะเธอเจ็บเท้ามากจึงลงน้ำหนักไม่เต็มที่ ทำให้ผงะไปด้านหลัง เกือบแล้ว เธอเกือบจะหงายหลัง โชคดีที่คนหล่อว่องไวและแข็งแรง เขาลุกพรวดขึ้น คว้าเอวเธอไว้ แล้วดึงเข้าไปแนบตัว
เกือบไปแล้ว
เสียงทุ้มพูดกลั้วหัวเราะอยู่ข้างหูเธอ เธอยืนตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นตูมตาม รู้แล้วว่าทำไมละครบุพเพสันนิวาสถึงมีฉากนี้เยอะ มันฟินแบบนี้นี่เอง
คุณโอเคแล้วใช่ไหมยืนเองได้ใช่ไหม
เขาขยับออกห่างแล้ว แต่มือใหญ่สองข้างยังประคองแขนเธอไว้ ได้ค่ะ เธอสูดลมหายใจเข้าลึก เรียกวิญญาณกลับเข้าร่างได้สำเร็จ เดี๋ยวฉันกลับเข้าไปขังเจ้าตัวนั้นไว้ข้างบ้านก่อน แล้วเราค่อยคุยธุระกัน
ผมว่าไม่ดี
เอ้า ทำไมคะ เธอมองหน้าเขางงๆ
คุณควรไปหาหมอก่อนเลือดยังไหลอยู่เลย
เขาชี้ลงไปที่เท้าเธอ
ไม่เจ็บเหรอ
เจ็บจนชาไปหมดแล้วค่ะ เธอพูดแล้วหันตัวเดินเขยกไปตรงประตูรั้ว
คุณจะไปไหน
เข้าไปเอากุญแจรถ ล็อกบ้าน ขังหมาแล้วเอารถออกค่ะ
ไปรถผมเถอะเลือดไหลขนาดนี้คุณไม่ควรขับรถเองและคุณก็ควรจะยืนเฉยๆได้แล้ว
ฉันต้องล็อกบ้าน
เอากุญแจมาผมล็อกให้
เขาแบมือออกมาข้างหน้า เธอมองเขานิ่งอยู่ ยังไม่แน่ใจว่าควรไว้ใจเขาไหม ดวิดยิ้มน้อยๆ ตอนที่ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋ากางเกง หยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาเปิด หยิบบัตรประชาชนและบัตรพนักงานที่ระบุว่าเขาทำงานที่มุ่งพาณิชย์กรุ๊ป และเขานามสกุลมุ่งพาณิชย์ เมื่อเธอดูเรียบร้อยแล้ว เขาเก็บบัตรแล้วส่งโทรศัพท์มือถือของเขามาให้
เสิร์ชหาเลยครับทั้งชื่อนามสกุลบริษัทคุณจะได้แน่ใจ
ขออนุญาตนะคะ ท้ามาเธอก็กล้ารับ ก้มลงค้นหาแป๊บเดียว ก็ได้เห็นว่าเขาและบริษัทมีตัวตนจริงๆ จึงยอมส่งกุญแจบ้านให้ไป การเข้าไปในรั้วบ้านไม่ราบรื่นนัก เพราะข้าวเหนียวดำเห่าเสียงดังลั่น ชายหนุ่มจึงเดินอย่างระมัดระวังและคอยจับตามองตลอด โชคดีที่มันเห่าพลางถอยพลางอยู่ห่างๆ ไม่ได้ทำท่าจะเข้ามากัด เขาจึงหยิบของและจัดการล็อกบ้านได้เรียบร้อย ทำไมมันเห่าคุณล่ะแปลกจัง เธอถามหลังจากเขาออกรถ
คงเพราะผมกับเจ้านั่นไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนเลย อย่างที่ผมเคยบอกคุณแล้วว่ามันเป็นหมาของหลานไม่ใช่หมาผม เดิมเราอยู่คนละบ้านกัน
แล้วคุณจะพามันไปได้เหรอ
ก็ต้องลองดู
บาดแผลของชื่นชนกแม้ไม่สาหัส แต่ก็ถือว่าไม่ธรรมดา
ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นต้องถอดเล็บ แต่เล็บกับเนื้อเยื่อด้านในหลุดออกจากกันแบบนี้เสี่ยงติดเชื้อ คงต้องรอดูกันว่าเล็บจะหลุดหรือต้องมาถอดเล็บหรือเปล่า แผลรอบๆนี่ก็ทำความสะอาดไม่ง่ายเลย คุณต้องมาล้างแผลทุกวันจนกว่าแผลจะแห้ง ห้ามแผลโดนน้ำ
หมอที่รักษาบอกก่อนเธอจะถูกเข็นเข้าห้องทำแผล สิบห้านาทีถัดมา นิ้วเท้าของเธอก็ถูกพันแน่นหนา จนดูโตขึ้นสองเท่า
หมอว่ายังไงบ้าง
ดวิดที่รออยู่หน้าห้องถามขึ้น ไม่ต้องถอดเล็บ แต่ต้องมาทำแผลทุกวันค่ะ เขานิ่วหน้า
แล้วคุณจะมายังไง มีใครขับรถมาส่งหรือเปล่า แฟน สามี
โสดค่ะ เธอรีบตอบ เมื่อเห็นประกายตาพราวระยับของคนถามเข้าก็หน้าแดง นึกบ่นตัวเองในใจ ผู้ชายรู้เลยว่าสนใจเขา ฉันขับรถไหวค่ะ แผลแค่นี้ไกลหัวใจเยอะ มันต้องตอบแบบนี้ ตอบแบบรักษาศักดิ์ศรีกุลสตรีไทย เขาพยักหน้ารับน้อยๆ สีหน้ายังคงครุ่นคิด
คุณหิวไหม
ขับรถกันมาได้สักพักเขาก็ถามขึ้น นิดหน่อยค่ะ
วันนี้งานยุ่ง กลางวันผมได้กินแซนด์วิชไปชิ้นเดียว ตอนนี้หิวสุดๆเลย ผมขอแวะกินข้าวก่อนได้ไหม คุณมีที่ไหนแนะนำไหม เอาแบบที่ไม่ต้องเดิน
เขาบุ้ยหน้ามาที่เท้าของเธอ เธอไม่ต้องเดินก็ต้องที่บ้านแล้วค่ะ
ถ้างั้นก็ซื้ออะไรเข้าไปกินที่บ้านคุณได้ไหมครับ
ถ้าคุณไม่รังเกียจโจ๊กต้มเอง ฉันต้มโจ๊กไว้หม้อหนึ่ง เดี๋ยวลวกไข่เพิ่มอีกสักสองฟอง เขาหันมามองเธอสีหน้าประหลาดใจ
ผมเพิ่งเคยเห็นคนต้มโจ๊กกินเอง มันเป็นอาหารที่ต้องเสียเวลา แล้วก็พลังงานในการทำมากนะ
เมื่อเห็นเธอเลิกคิ้วสูงเขาเลยพูดต่อ
บ้านหลังเก่าผมอยู่ติดกับร้านขายโจ๊ก เห็นเขาต้องเคี่ยวกันหลายชั่วโมง
ฉันมีเครื่องทุ่นแรงค่ะ เธอส่งยิ้มลึกลับให้เขา เครื่องทุ่นแรงที่ว่าคือหม้อหุงข้าวที่มีโปรแกรมต้มโจ๊ก แค่ซาวข้าวหอมมะลิใหม่ปนข้าวเหนียวนิดหน่อยลงต้มในน้ำเยอะๆใส่กระดูกหมูหัวไชเท้าลงไปเพื่อเพิ่มความหวาน กดตั้งโปรแกรมโจ๊กทิ้งไว้ล่วงหน้าสักสองหรือสองชั่วโมงครึ่งพอข้าวได้ที่ก็ปรุงรสตามชอบ ถึงเวลากินก็แล้วแต่ว่าจะใช้อกไก่ต้มมาฉีกโรยหมูเด้งก้อนๆหรือหมูสับรวนแล้วปรุงรสนิดหน่อยให้กลมกล่อม
อยู่คนเดียวทำไมทำเยอะ กินซ้ำหลายมื้อไม่เบื่อหรอครับ
เขาถามหลังจากเป็นฝ่ายตักโจ๊กใส่ถ้วยวางในถาดแล้วยกมาบริการเธอ อยากจะคิดเข้าข้างตัวเองว่าเขาถามเพื่อล้วงข้อมูลส่วนตัว แต่มองหน้าเขาแล้วไม่เห็นความสนใจเกินเลยใดๆทั้งสิ้น ทำไว้เผื่อพรุ่งนี้เช้าค่ะน้องชายจะมาบ้านเสาร์อาทิตย์แกมักจะมาค้างที่บ้านฉันประจำ จากนั้นทั้งคู่ที่ต่างก็หิวจัดลงมือกินโดยไม่ได้พูดอะไรกันอีก
ขอบคุณสำหรับมื้อนี้นะครับ โจ๊กคุณอร่อยมาก
เขาพูดขึ้นหลังจากนั่งกินเงียบๆจนหมดชาม ขอบคุณค่ะดีใจที่คุณกินอร่อย เธอยิ้มรับคำชมนั้นได้แบบปกติเพราะดูออกเลยว่าเขาชมแบบจริงใจและไม่ได้ชมเพื่อหวังผลอื่นใด
ท้องอิ่มแล้วถึงเวลาจัดการเรื่องธุระให้เรียบร้อย
เขาหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วเข้าโหมดวิดีโอคอล ค่ะคุณวิทย์ คนรับเป็นหญิงวัยใกล้หกสิบหน้าตาใจดี
เมจินอนหรือยังครับป้าเยา
ยังค่ะคุณหนูนั่งเล่นอยู่ชั้นล่างบอกว่าจะรอคุณอา รอก้อนถ่าน
งั้นผมขอคุยกับน้องเมจิหน่อยครับป้า
พักเดียวชื่นชนกก็ได้เห็นหน้าเจ้าของเจ้าก้อนถ่าน ใบหน้านั้นละไม้คล้ายผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างเธอมาก ถ้าบอกว่าเป็นพ่อลูกกันใครๆก็คงเชื่อ
สวัสดีครับเมจิ
อาวิทย์ขา เด็กน้อยเรียกเสียงดีอกดีใจ ก้อนถ่านอยู่ไหนแม่อยากเห็นน้อง
เมจิคะสวัสดีค่ะคุณอาก่อนนะคะคุณอาดูแลก้อนถ่านไว้ให้
สวัสดีค่ะ เด็กน้อยยกมือไหว้อย่างว่าง่าย แม่คิดถึงก้อนถ่านมากๆเลยน้องอยู่ไหนคะ น้องอยู่ข้างนอกค่ะ ทันทีที่เธอเลื่อนประตูกระจกหน้าบ้านข้าวเหนียวดำก็วิ่งกระดิกหางเข้ามาหา มันก้มลงมาดมและพยายามจะเลียนิ้วโป้งที่พันผ้าพันแผลไว้ ไม่เอานะข้าวเหนียวดำเลียไม่ได้ หญิงสาวชักเท้าหลบ ระหว่างนั้นดวิดที่เดินตามมาข้างหลังใช้กล้องหลังส่องให้คนปลายสายมองเห็นเจ้าหมาน้อยไปด้วย ก้อนถ่านก้อนถ่านจำพี่เมย์ได้ไหม เด็กหญิงส่งเสียงเรียกดังลั่น เจ้าหมาน้อยเงยหน้าขึ้นมองเอียงคอน้อยๆ ดวิดปรับโหมดเป็นกล้องหน้าเพื่อให้เด็กหญิงดนายาและเจ้าหมาน้อยมองเห็นกันและกัน ฟังคนส่งเสียงเรียกดังลั่น ฟังหมาน้อยเอียงคอมองแค่แป๊บเดียวแล้วหมดความสนใจ ก้มลงมาพยายามจะเลียนิ้วเท้าชื่นชนกต่อ ทั้งสองคนเลยล่าถอยกลับเข้ามาในบ้าน ดวิดต้องปลอบเด็กหญิงที่คร่ำครวญอยู่นานเรื่องน้องจำเธอไม่ได้เมื่อกดวางสายเขารำพึงขึ้นมา
ผมคงหวังมากไปเนอะว่าหมามันจะฉลาดจำเจ้าของได้
ถ้าเห็นตัวจริงมันต้องจำได้แน่ค่ะ ชื่นชนกมั่นใจ ฉันเข้าใจว่าหมามันตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่จมูกดีมากมันจำคนจากกลิ่น
แบบนี้ผมจะเอาอะไรมายืนยันกับคุณล่ะว่าหลานสาวผมเป็นเจ้าของหมา
เขามองหน้าเธอ นั่นสิคะเอาอะไรมายืนยันดี เธออมยิ้มน้อยๆมองหน้าเขาตอบแม้จะค่อนข้างเชื่อว่าพวกเขาเป็นเจ้าของหมาแต่ก็อยากแน่ใจจริงๆ เขาทำท่าคิดอยู่พักก็ก้มลงสไลด์หน้าจอมือถือใช้เวลานานพอดูกว่าจะส่งกลับมาให้เธอดู
นี่พอจะได้ไหมพี่ดาบพี่ชายผมกับน้องเมจิแล้วก็เจ้าก้อนถ่าน
เธอนิ้วหน้ามองชื่อเจ้าของ เฟซบุ๊ก ที่สะกดเป็นภาษาอังกฤษ พระดาบเหรอคะ
ประดาบมุ่งพาณิชย์อดีตประธานของมุ่งพาณิชย์กรุ๊ปพ่อของเมจิ
เหนียวดำเอ้ยเจ้าก้อนถ่านยังสวมปลอกคออยู่เลย เธอชี้ที่ภาพในจอ ตอนนี้มันใส่ไม่ได้แล้วค่ะสงสัยจะกินมากไปจนอ้วนมันตึงมากจนฉันต้องถอดออก เธอขยับตัวลุกขึ้นยืน
คุณจะไปไหน
จะไปหยิบปลอกคอมาคืนไงคะ
ไม่ต้องหรอกมันใส่ไม่ได้แล้ว
แต่ปลอกคอสวยมากนะคะเผื่อจะเอาไว้ใส่ลูกหมาตัวอื่นได้
ผมคงยังไม่เลี้ยงลูกหมาตัวใหม่อีกเร็วๆนี้หรอก
ก็เผื่อน้องเมจิกับคุณพ่ออยากเลี้ยงเพิ่มถ้าทางรักหมา
พ่อของเมจิไม่อยู่แล้ว
เขาพูดเสียงเบาเออฉันเสียใจด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วต่างคนก็ต่างเงียบไปบรรยากาศดูกระอักกระอ่วน คุณจะรับข้าวเหนียวเอิบก้อนถ่านกลับไปเลยไหมคะ
ถ้าหมอนั่นยอม
เขาบุ้ยหน้าไปที่นอกบ้านมองเห็นเจ้าหมาน้อยตัวดำยืนจ้องอยู่นอกประตูกระจก ก้อนถ่านเป็นหมาตัวเมียค่ะ
ฮะ
เขาอุทาน
หน้าตามันดูแมนมาก
เรื่องนี้ฉันเห็นด้วยค่ะ นอกจากหน้าตาท่าทางจะดูเหมือนหมาตัวผู้แล้วยังเล่นแรงซนมากไม่เหมือนหมาตัวเมียที่บ้านฉันเคยเลี้ยงมาเลยค่ะ
ผมคงต้องเริ่มจากผูกมิตรกับมันก่อนใช่ไหม
น่าจะอย่างนั้นค่ะ ไม่งั้นคงเอาขึ้นรถไปไม่ได้ ว่าแต่คุณมีอุปกรณ์อะไรมาด้วยไหมคะ มีกรงมาในรถไหม
จริงด้วย ผมลืมไปเลย ลูกน้องผมเอาที่นอนของเจ้าตัวนี้จากบ้านเดิมของมันใส่รถมาให้ด้วย เดี๋ยวผมออกไปหยิบก่อน
ข้าวเหนียวดำมองคนมารับท่าทางหวาดระแวง มันยืนตัวแข็งทื่อและส่งเสียงขู่เบาๆ ชื่นชนกเขยกไปหน้าบ้าน ทรุดตัวลงนั่งบนบันไดขั้นบนสุดตรงชานบ้าน แล้วคว้าเจ้าตัวเล็กเข้ามาชิด มันซุกหน้าเข้ามาใต้ขาเธอ แล้วขยับตัวยุกยิก ทำท่าจะเลียนิ้วโป้งเท้าที่มีผ้าพันไว้ เธอปรามมันไปด้วย พลางมองดวิดเดินออกไปที่รถ ซึ่งจอดอยู่หน้าประตูรั้ว พักเดียวเขาก็กลับเข้ามา หอบที่นอนสีแดงสวยเข้ามาด้วย ตอนที่เขาวางเบาะนอนลงตรงหน้า เจ้าหมาน้อยกระดิกหาง ดมเบาะนอนและทำท่าเหมือนจะจำได้ มันเดินวนรอบเบาะ ใช้เท้าหน้าเขี่ยเบาๆ แล้วก้มลงดมฟุตฟิต ถ้าลงนอนคงสวยดีนะคะ หมาดำกับที่นอนสีแดง ชื่นชนกพูดยิ้มยิ้ม ดวิดขยับตัวเข้ามานั่งข้างเธอบนบันไดขั้นบนสุด เขาเหยียดขายาวๆไปใกล้เบาะของลูกหมา
มันคงจำที่นอนของตัวเองได้ ผมคงพากลับบ้านได้ไม่ยากแล้วล่ะ
ข้าวเหนียวดำไม่ใช่สิ เจ้าก้อนถ่านขึ้นไปยืนบนที่นอน หมุนตัวไปมาแล้วขดตัวลงนอน คงนอนได้อีกไม่นานแล้วค่ะ ครับเต็มเบาะเลย เจ้าของบ้านสาวชี้ให้แขกดู
ลูกหมาเนี่ยโตไวมากเลย
สองคนหันมายิ้มให้กันอยู่ดีๆ ดวิดก็สะดุ้งเฮือกเมื่อถูกจู่โจม ลูกหมาน้อยส่งเสียงเห่าลั่น แล้วกระโจนเข้ามากัดที่เท้าของเขา